สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาอัปเกรดนะคะ หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้เราอยากจะสร้างรายได้เนี่ย เราต้องอัปเกรดก่อนค่ะ เพื่อให้เป็น PS นะคะ คือเราจะต้องซื้อสินค้า 1 ชิ้นในราคา 1,599 บาท แต่พอดีเครื่องนี้อัปเกรดไปแล้ว ซื้อสินค้าไปแล้ว ก็จะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าทำยังไงนะคะ จริงๆจะต้องเข้าตรงบัญชีของฉัน แต่ทีนี้พออัปเกรดไปแล้วก็จะให้ดูสินค้านะคะ สมมุติว่าเราสั่งซื้อนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ในราคา 1,599 บาท เราจะต้องเข้าไปสั่งซื้อหรือยืนยันเนี่ย2ครั้ง พอหลังจากนั้นเราก็ไปที่บัญชีของฉัน แล้วก็ไปตรงที่รอจ่ายค่ะ เพื่อเข้าไปจ่ายเงินกับฟิงโกเพื่อเข้าไปจ่ายเงินกับบัญชีฟิงโกค่ะ หลังจากจ่ายเงินเสร็จเนี่ยเขาก็จะยืนยันมาว่าเราได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีใบเสร็จออกมาให้ แล้วประมาณสัก 5 หรือ 10 นาที เราก็จะได้รับโค้ดเชิญของฉันตรงนี้นะคะ เราก็จะได้โค้ดเชิญของฉันค่ะ พอหลังจากที่เราได้โค้ดเชิญของฉันแล้วเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปเอาลิงก์สินค้าหมื่นกว่ารายการของ fingo เนี่ย ไปโพสต์ไปแชร์ในที่ต่างๆ เช่น Facebook Line Twitter Instagram ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนมาซื้อสินค้าที่เราแชร์ลิงก์ออกไปเนี่ย เราก็จะได้รับเงินค่ะ วันนี้ก็พอดีเครื่องนี้อัปเกรดแล้วซื้อสินค้าแล้วก็เลยทำตามขั้นตอนให้ดูไม่ได้ ก็เลยอธิบายคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่สนใจ ก็ทักมาใต้คลิปนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ